หลายๆท่าน ยังอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่านอกจากพระเบญจภาคีแล้วเนี่ย ยังมีพระ ที่แพงแสนแพง ไม่น้อยไปอีกกว่าพระชุดเบญจภาคีเลย บางองค์มีมูลค่าถึง100 ล้าน บางองค์ มีมูลค่า100 กว่าล้าน หลายๆท่านอาจจะสงสัยเขาบอกว่า เป็นพระที่มีพุทธคุณ และความเมตตาสูงที่สุดในแผ่นดินสยามเขาคือหัวตาแก้วแห่งวัดเครือวันนั่นเองครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสนะครับได้นำทั้ง 4 พิมพ์ นำมาให้เพื่อนๆแฟนเพจเนี่ย ได้ศึกษาไปพร้อมเพรียงกับผม ว่า พิมพ์ทรงเป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไงและทำไมถึงแพง องค์แรกเลยนะครับที่ถูกที่สุดของวัดเลย ก็คือ นี่องค์นี้เลย เขาเรียกว่าพิมพ์ปั้นวัดเครือวัน วัดเครือวันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยพระจะมีเนื้อโซนน้ำตาล แต่ถ้าเป็นเนื้อดำเมื่อไหร่เนี่ย จะไปออกที่วัดปากทะเลคือเพชรบุรี จำไว้นะครับ โซนน้ำตาลนะครับเนื้อละเอียดจะแพงนะครับ อย่าหลงนะครับ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจ ว่า ทำไม ถึงแพง พระมีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ แต่เราต้องจำ โซนจำเนื้อให้แม่นๆพิมพ์ปั้นแบบนี้นะครับ ต้องมี2 ล้านกว่านะครับ หรือถ้าเป็นศิลปะดีๆต้องมีถึง3 ล้านกว่า บางองค์ที่เขาเคยขายกันไป5 ล้านถึง7 ล้านบาทนะครับอันนั้นปั้นแบบวิจิตรมากสวยมาก อันนี้นะครับเขาเรียกพิมพ์ปั้นวัดเครือวัน นะ มา พิมพ์รองพิมพ์ที่2ไล่จากราคาที่ ถูกไปหาแพงที่สุดนะครับ องค์นี้เขาเรียกพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็ก หลังเรียบ แต่ศัพท์เซียนหรือวงการพระเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์กดหลังแบบ พิมพ์กดหลังแบบคืออะไรเขาปั๊มหลังแบบปั๊มพิมพ์ใหญ่ก่อนแล้วก็นำองค์เนี้ย มากดเป็นด้านหลังแบบ เขาเลยเรียกว่าพิมพ์กดหลังแบบถ้าสวยๆนะครับ10 กว่าล้าน นะครับ10 กว่าล้านขึ้นนะครับ10 ถึง 15 ถึง 17 ถึง 20 ล้านอยู่ที่ความสวยของพระแต่ละองค์นั้นๆนะครับ แต่องค์นี้ พระศึกพระใช้ มูลค่าไม่ถึง5 ล้านบาทนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์กดหลังแบบ นะเรามาไล่กันนะครับ องค์นี้ เขาเรียกว่าพิมพ์เล็กหลังเรียบอันนี้จะมีหลังแบบด้วยหลังเรียบด้วยนะครับแต่นี่เป็นพิมพ์เล็กหลังเรียบ พิมพ์รูปทรงเขาจะคล้ายๆพิมพ์ตะกั่ว วงการพระพบเห็นไม่เกิน5องค์ในวงการพระ และมาตรฐานและชัดเจนองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้เลย นะครับ มูลค่าถ้าเผื่อไม่สวยสตาร์ทกันที่5ล้านขึ้น นะครับแต่ถ้าสวยเลยสวยแบบนี้เลยนะครับ25ล้านถึง30ล้านบาท นะครับ ถือว่า เป็นพระที่ หลายๆท่านเนี่ย ใฝ่หา และก็ใฝ่ฝัน อยากจะได้ในครอบครอง นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมหวงที่สุดและผมรักที่สุดนะครับองค์นี้นะครับ สวยมากๆพระไม่เคยผ่านการใช้ นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมเพรียงกับผมและด้วยราคาจะได้ไม่ตกควายหรือจะได้ไม่ขายผิดราคานะครับ มาต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับ องค์ที่4อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หลังแบบ องค์นี้คือองค์ตำนานมีรูปอยู่ที่ข้างฝาวัดนะครับที่วัดเครือวันท่านลองไปดูนะครับคือองค์นี้นั่นเองและมีรูปอยู่ในพระปิดตาเมืองชน มีรูปอยู่ในพระปิดตาหลายๆเล่ม เป็นพระ ในตำนาน ที่ใครๆหลายๆคนเห็นแต่ในรูป แต่วันนี้ตัวจริงได้มาปรากฏอยู่ที่ผมนะครับผมก็ถือว่าเป็น วาสนาของผมโดยแท้ที่ได้มีโอกาสได้นำพระองค์นี้หรือว่าชุดนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมเพรียงกัน นะครับ ถ้าสวยๆนะครับพิมพ์ใหญ่หลังแบบอย่างนี้ถ้าสวยๆนะเพื่อนๆฟังผมให้ดีๆนะ ขายได้ถึงหลักร้อยล้าน เอาเป็นว่า50ล้านเนี่ยใครมีมาขายผม ผมสตาร์ทให้50ล้านแต่ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบและถูกใจผมนะ ต้องเป็นเนื้อโซนละเอียดที่ผมเล่นนะ ดูแล้วเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงงนะครับมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับในวงการพระ เพื่อนๆจะได้ไม่หลงว่าทำไมหลวงพ่อแก้วถึงแพง เพราะว่าถ้าถูกอะตรงไหนก็มีหมดแหละครับจริงไหมล่ะครับ พระที่แพงแพงด้วยอะไรแพงด้วยพุทธคุณแพงด้วยความหายากและที่สำคัญคือมันแพงด้วยคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งคุณมีเงินเป็นร้อยล้าน คุณก็อาจจะไม่ได้ครอบครองพระถ้าวาสนาคุณไม่ถึง ผมถึงบอกเลยครับว่าพระหลวงพ่อแก้วชุดนี้ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา มีการซื้อขายจริงๆ ถ้าไม่เชื่อหรือว่าท่านมีอยู่แนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องกันมานำมาขายผมได้พิมพ์ใหญ่สวยๆสตาร์ทให้50ล้านนะครับ ส่วนองค์นี้สวยๆสตาร์ทให้15ล้านถึง20ล้านขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ กดหลังแบบ องค์นี้นะครับ สวยๆ10 ล้านขึ้นนะครับ เอามาขายผมได้เลยนะครับ ส่วนเป็นพิมพ์ปั้นตรงนี้ ถ้าเผื่อว่าเป็นเนื้อน้ำตาลเนื้อละเอียด หลักล้านครับ มารับมาขึ้นตังกับผมได้ ใครดูเก๊หรือใครจะดูเก๊ยังไง อย่าไปใส่ใจครับ ผมไม่สนใจครับ ผมดูที่พระนะครับ ผมไม่ดูที่คำพูดของคน นะครับอย่าลืม นำมาขายผม ใครจะดูเก๊ก็ช่าง ผมดูแท้ ท่านสามารถนำพระของท่าน มาแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดจากผมได้แน่นอนนะครับ ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมพูดมาคือพระที่ทรงคุณค่าของแผ่นดินสยาม และมีพุทธคุณ สูงสุดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขวดตะแก้วเบอร์หนึ่งของภาคตะวันออกครับ ปิดตาเบอร์หนึ่งของภาคตะวันออกครับ อย่าลืมนะครับ แนะนำมาได้ แล้วก็มาขายผม และผมก็ยังเช่าหารับเช่านะครับ อยู่ทุกๆวันนะครับ โดยเฉพาะพระชุดพระปิดตานะครับ คิดถึงผมได้เลยนะครับอ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครอง เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ด้านล่างนี้ไว้นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ยังรักและยังเมตตาในตัวของน้องอ้วนลอยฟ้าคนนี้ครับผมขอบคุณครับ